เรียบร้อยครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับใส่โลพี่น้องใหญ่ครับผม น่าจะประมาณ 7-8 ขีดพี่น้องมือผมครับผม มือครับ ใหญ่ครับผม โอ้มาสองตัวพี่น้อง กำลังเว่าน้ำพีน้ำนองบอลจบอยู่ครับผม ลอยขึ้นมาสองตัวผมเลยสัตว์เลยครับ ไปลุงกันต่อครับผมหาแต้มที่สองครับผม ขออนุญาตเก็บปลากันครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้องปลดปลาเรียบร้อยแล้วครับขึ้นมาใหม่แล้ว พี่น้องปลาอย่างวะนี่ ปลานิลนะพี่น้อง ปลานิลปลานิลพี่น้อง ปลานิลครับ เห็นแวบๆพี่น้อง เดี๋ยวปลานิลใหญ่ครับ โอ้กำลังสีหมูตัว มันขึ้นจิบพี่น้องบ่ท่าน เอาไหมเอาไหมอุ้ยบักโดบักโดพี่น้องปลาโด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  ปลาโดปลาโด ปลาโดใหญ่พี่น้องปลาโดใหญ่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมันไกลพ้นนะพี่น้องมันบ่ยอมจิบครับ เสียดายครับพี่น้องเอ้ยปลาโดใหญ่อยู่ครับม่วน มันบ่ยอมหยุดพี่น้องมันเลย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 ผมกับบ่กล้ายิงแม่พี่น้องผมยันยิงบ่ถือแล้วมันตื่นนะ อีกอย่างมันระยะไกลนะพี่น้อง ประมาณดูแล้วพี่น้อง25 เมตรถึง30 เมตรครับบ่หัน ผมก็นึกว่ามันสิม่วนมาหาผมครับมันเสือกม่วนออกไปทางพุ่นครับ เอาไหมครับผม เดี๋ยวมันก็ต้องวนเข้ามาจะได้ครับเพราะว่าผมเอาปลานิล ตัวที่ใดเมื่อกี้เนาะครับผมผูกรอไว้เนาะครับเนาะ ผมลอยเชือกแล้วก็ผูก หอยไว้ ข้างฝั่งเนาะพี่น้องเนาะให้กินมันออกเดี๋ยวรอปลาโดมันเข้าพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันครับว่ามันสิเข้าบ่ ยี่สกพี่น้องยี่สก ไปยี่สกครับ ไปใส่ละ ไปยี่สกพี่น้องวัน เห็นยี่สกครับ เสียใจพี่น้อง โอ้ย ดำขมลืมเลยพี่น้องยี่สกวัน หุ่นมึงปลาโดมันไหลปลาหน่อยพี่น้องปลาโดมันไหลสวบปลานิลครับ ถูกจ้อยพี่น้องโอ้ยยี่สกครับ โอ้ยเสียดายครับพี่น้องเอ้ย ยี่สกบักใหญ่นึงครับผม โอ้ ใส่น่าจะ3-4 โลเนี่ยพี่น้อง หันหน้าให้พี่น้อง ที่แรกผมเห็นแต่ขีบหมูสองข้างน้องเงี้ยเงี้ยผมนั่นนึกว่าปลากระดีปลาหยังเนี่ยมึงโอ้มันหันหน้าให้พี่น้อง โอ้ใหญ่ครับใหญ่ หันหน้าให้ตรงๆเลยครับผม ผมก็กะว่าเล็งใส่หัวจะได้หูเจิดออกข้างโอ้ย สัวครับพี่น้องเอ้ยยิงปลาใกล้ๆยังไงพี่น้องระยะประมาณ5 เมตรครับผม ระยะประมาณ5 เมตรยังยิงบ่ถือโอ้ละงงหลายพี่น้องเอ้ย มัดปลานิลตัวหันนะมาไกลหนึ่งระยะ20 เมตรเสือกยิงถือ <laughs> งงเจ้าของคือกันพี่น้องเอ้ย มันประมาทบ่พี่น้องพอปลาใหญ่แล้วมันสั่นๆ <laughs> เฮ้ย เอาไหมเอาไหมพี่น้องแก้มือไหมครับผม มีเวลาอีกเยอะครับมันต้องเข้ามายิงกันอีกสักเทื่อละ ปลานิลปลานิลพี่น้องปลานิลครับ ลงไปแล้วมันอยู่เลิกพี่น้อง อยู่เลิกครับอยู่เลิกเดี๋ยวถามขึ้นจิกจิบพี่น้อง ใส่เดียวกันกับพี่น้องที่ผมได้นะครับ มันอยู่เลิกครับเลยผมยิง ปลาแรดครับปลาแรด ปลาแรดหน่อย <laughs> โอ้ยสัวครับพี่น้องเอ้ยยิงปลาแค่นี้ยิงบ่ถือ โอ้สิบ้าตายครับ <laughs> ปลาโดปลาโด บ่ถือจ้อยพี่น้องโอ้ย บ่ครับ ปลาโดใหญ่ อยู่เลิกครับผม โอ้ งูพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ยิงปลาใหญ่บ่ถึก2ตัวแล้วครับ โอ้ยยี่สกใหญ่ตัวหนึ่งปลาโดใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้ งึดเจ้าของพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยิงโดน2 เดือนแล้วพี่น้องมือมันเป็นจั่งใดบ่สีสั่นๆพี่น้อง ป๊าด ปลายังพี่น้อง เห็นแวบๆ ปลานิลพี่น้อง ปลานิลครับ หันหน้าให้พี่น้อง ใหญ่เติบ ลงแล้ว ยิงบ่ได้พี่น้องมันหันหน้า บ่คือปลาคอปลาโดเลยหันหน้าให้ยิงง่ายครับ ปลานิลเนี่ยเป่ามันหน่อยหันหน้า รุ่นครับ ถามขึ้นไหมครับ โอ้ยบ่ถืออีกแล้วพี่น้อง โอ้ยโง่แท้ครับผม ยี่สกพี่น้องยี่สกไง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เปิดกล้องมาท่านครับผมแต้มที่สองครับ ปลาอย่างบูฮูกันพี่น้องเห็นแต่ โทษเด้อครับเด้อสั้นเนี่ยอยู่ตรงต้นไม้ เห็นแต่เงาดำๆครับผม เห็นแต่เงาดำๆอยู่ใต้ หญ้าผมเลยสัตว์เลย บูฮูปลาอย่างครับผม แต่ดึงแห้งอยู่พี่น้อง เห็นไหมครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ขออนุญาตดึงไปเด้อพี่น้อง ภาพอาจจะสั้นๆเนี่ย โอ้ยโอ้ยติดหญ้าพี่น้อง โอ้ยจะอะไรออกมาเนาะ โอ้ยยี่สกน้อยพี่น้อง ยี่สกน้อยครับผม เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้ยอย่ารุดเด้อยางเส้นเดียวพี่น้อง ยางผมขาดครับผมเส้นหนึ่ง เหลือคู่หนึ่ง นึกว่าสิบ่สอดสอดบ่บุล่ะผมกับ มึงบ่ซัดพี่น้อง โอ้ยมาตัวน้อยๆเสือกยิงถือครับผม ตัวมึงไงนะผมเศร้าผมพี่น้อง เศร้าผมยิงไอ้ยี่สกใหญ่สองตัวเลยพี่น้องยิงบ่ถือ กับปลาโดใหญ่ตัวหนึ่ง ยิงบ่ถือ ยิง ปลานิลตัวน้อยๆคือแม่นแต่กับยี่สกน้อย โอ้ผมเศร้ายิงกระจะเลยเด้พี่น้อง มาตัวนี้มัน <laughs> มันเลื่อยผ่านเลยพี่น้อง มันบ่ได้ขึ้นจิบบ่ได้นิ่งเลย เลื่อยๆเห็นแต่เงาดำๆผมก็ซัดเลย เสือกถือโอ้ยมาตัวใหญ่ๆคือบ่ถือ นี่ก็ใส่เครื่องโรยพี่น้อง เสียดายบ่ได้ช็อตเด็ดพี่น้องตัวนี้ กำลังสิกลับครับผม ค่ำแล้วนะ ก็เลยถอด กล่องออก ขึ้นมาผมก็ซัดเลยวัดนะ โอ้เกือบโลอยู่พี่น้องผมนึกว่าน้อย นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยว แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ผมขอเอาปลาขึ้นก่อน เรียบร้อยครับพี่น้อง ประมาณใส่โลอยู่พี่น้องผมเห็นในน้ำผมนึกว่าน้อยๆนี่ครับ ใส่โลครับผม ยี่สกครับ นี่ครับ ประมาณ น่าจะประมาณโลสองโลขีดโลสองครับผมประมาณเนี้ยบเกินโลสองครับ เห็นแต่เงาดำๆพี่น้อง สัตว์เลยอยู่ลึกพร้อมเป็นศอกเลยพี่น้อง ย่างกับเส้นเดียว สอดเสยพี่น้องเกือบฉีกคือกันครับพี่น้องถึกไตท้องครับผมเพื่อหลายโพดเพราะมันอยู่ลึกนะ ผมเพื่อเป็นศอกเลยครับผม ขนาดเพื่อลึกปะนี่ยัง เกือบบริเดียกพี่น้อง <laughs> แต่เพื่อหน่อยกว่านี้ขามหัวเลยครับ นี่ครับผม ประมาณโลสองนะครับแต้มที่สองครับผม แต้มแรกปลานิลเนาะครับใส่ประมาณ8ขีดครับผม7-8ขีดครับผม พอละพี่น้องสองแต้มครับมื้อนี้ กลับบ้านครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อผมขออนุญาตลงก่อนครับถึงต้น ไม้เนาะมันเสียวๆบินขึ้นมาสูงครับผม สรุปผลงานครับพี่น้อง สองแต้มครับมื้อนี้ สองแต้มไม่ใหญ่เลยครับผม เนี่ยปลานิล ใส่ประมาณ8ขีดครับผม ประมาณ7-8ขีดครับผมเนี่ย ส่วนยี่สกนี่น่าจะประมาณ โลสองครับผมโลขีดโลสองบนาเกินโลสองฮะ แต่ก็บ่แน่ครับผมอย่าไปสั่งกันอยู่บ้านครับผมว่าจากโลเนาะครับเนาะ นี่ครับสองแต้มงามๆเลยครับ ยิงหลายตัวพี่น้องมือนี่เสียดายแง่งว่ายิงปลาบ่ดื้อครับผม ยิงปลายี่สกผมได้ยิง3ตัวเลยพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ ตัวแรกนี่น่าจะประมาณใส่ประมาณ3โลพี่น้อง2โลกว่า3โล ยิงจอๆเลยหันหน้าให้ยิงบ่ถือ ตัวที่สองนี่อยู่ใหญ่พี่น้องตัวที่สองนี่ใส่โอ้ผมว่า4-5พี่น้องมี4มี5โลครับตัวที่สองแล้วก็ยิงบ่ถือโอ้ ดอกแรกปลานิลเลยครับเนี่ยยิงดอกแรกเลยถึงปลานิลคือทรงคือสิหมานอยู่ หลังๆมาสัตว์บ่ถือเลยพี่น้อง แล้วก็ยิงบักโดใหญ่ตัวหนึ่งก็บ่ถือ ยิงปลาแรดตัวหนึ่ง แล้วมายิงปลานิล ก่อนสิได้ยี่สกนี่ ที่หนึ่งก็บ่ถือ โอ้โห ยิงปลาใหญ่บ่ถือพี่น้องวาสนาบ่ถึงของใหญ่น้ำเขาครับผม แต่เดี๋ยวโตซำนี้ครับผมซำนี้ก็เอาครับผม พอได้กับเขาแรงกับเขาง่ายเนาะพี่น้องเนาะ วิธีการทำมาหากินเพื่ออยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้หาขายหาหยัง หาเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ได้กดติดตามครับผม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จะได้มีกำลังแรงใจครับผม ครับผมสวัสดีครับผมต้ออีสานพลัดถิ่นครับผม